ด่วน ศาลอุทธรณ์ลดโทษเหลือคุกหนึ่งปีสุเทพ ถาวรคดีกปปส ไม่รอลงอาญา ด่วน ศาลอุทธรณ์ลดโทษเหลือคุกหนึ่งปีสุเทพ ถาวรและสิบสี่แกนนำคดีกปปส ไม่รอลงอาญาพร้อมกับยกฟ้องในข้อหากบฏและก่อการร้าย วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีกบฏกปปส ชุดใหญ่สำนวนหลักหมายเลขดำอสองสี่เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษ สี่ เป็นโจทยื่นฟ้องนายสุเทพ เทือกสุบรรณอดีตเลขาธิการกปปส กับพวกแกนนำและแนวร่วมกปปส รวม สามสิบเก้า คนเป็นจำเลยในความผิดฐานร่วมกันเป็นกบฏ ก่อการร้าย ยุยงให้หยุดงาน กระทำให้ปรากฏด้วยวาจาหรือวิธีการอื่นใดทำให้เกิดความปั่นป่วนกระด้างกระเดื่องในราชอาณาจักร อั้งยี่ ซ่องโจร มั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไปทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง บุกรุกในเวลากลางคืนและร่วมกันขัดขวางการเลือกตั้งโดยคดีนี้อัยการโจทก์ระบุฟ้องพฤติการความผิดพวกจำเลยสรุปว่าเมื่อระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อเนื่องกัน นายสุเทพจำเลยที่หนึ่งได้จัดตั้งคณะบุคคลชื่อคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนเหลี่ยนปฏิรูปประเทศไทย ให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือกลุ่มกปปส มีนายสุเทพเป็นเลขาธิการโดยร่วมกันมั่วสุมเป็นอั้งยี่ซ่องโจรกองกำลังแบ่งหน้าที่กันกระทำก่อความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักรฐานเป็นกบฏเพื่อล้มล้างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เปลี่ยนแปลงระบบการปกครองทั้งอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารและอำนาจตุลาการโดยร่วมกันยุยงอปลุกระดมให้ประชาชนทั่วประเทศกระด้างกระเดื่องร่วมชุมนุมขับไล่ก่อความไม่สงบเพื่อขับไล่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีขณะนั้นให้ออกจากตำแหน่งรวมทั้งขัดขวางการเลือกตั้งสสทั่วไป เพื่อมีให้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เข้าบริหารประเทศให้ข้าราชการระดับสูงรายงานตัวกับกลุ่มกปปส จากนั้นจะแต่งตั้งคณะบุคคลเข้าบริหารประเทศเป็นรัฐบาลประชาชนเป็นรัฐาธิปัตย์ซึ่งจะออกคำสั่งแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยจะนำรายชื่อขึ้นกราบบังคมทูลเองรวมทั้งจัดตั้งกองกำลังส่วนหนึ่งพร้อมอมอาวุธเข้าไปบุกยึดสถานที่ราชการและหน่วยงานสำคัญต่างๆหลายแห่งเช่นทำเนียบรัฐบาลสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองบัญชาการตำรวจนครบาลสำนักงานเขตหลักสี่ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงเพื่อไม่ให้รัฐบาลบริหารราชการแผ่นดินได้รวมทั้งการปิดกั้นขัดขวางเส้นทางคมนาคมขนส่งเป็นเหตุให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนนอกจากนี้ช่วงระหว่างวันที่ สิบสาม มกราคม สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พวกจำเลยได้บังอาจปิดกรุงเทพมหานครด้วยการตั้งเวทีปราศัยทั่วกรุงเทพรวม เจ็ด จุดปิดกั้นเส้นทางการจราจรจัดตั้งกองกำลังรักษาพื้นที่วางเครื่องกีดขวางไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องการกระทำของพวกจำเลยล้วนไม่ชอบด้วยบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อล้มล้างหรือเปลี่ยนแปลงอำนาจบริหารตามรัฐธรรมนูญ เหตุเกิดในกรุงเทพมหานครและอีกหลายท้องที่ทั่วราชอาณาจักรเกี่ยวพันกันนายสุเทพกับพวกจำเลยทั้งหมดให้การปฏิเสธต่อสู้คดีและได้รับการประกันตัวต่อมาวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลอาญา มีคำพิพากษาจำคุกจำเลยรายสำคัญโดยศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าในส่วนความผิดฐานกบฏและก่อการร้ายพฤติการชุมนุมไม่มีการใช้กำลังประทุษร้ายบุคคลใดเพื่อล้มล้างการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญนิติบัญญัติอำนาจบริหารจึงไม่เป็นความผิดฐานกบฏและก่อการร้ายแต่นายสุเทพเทือกสุบรรณและจำเลยอื่นรวม ยี่สิบหก คนศาลตัดสินจำคุกในความผิดฐานยุยงให้เกิดการหยุดงานเพื่อบังคับรัฐบาลร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาร่วมกันมั่วสุมสิบคนขึ้นไปร่วมกันบุกรุกสำนักงานผู้อื่นในเวลากลางคืนร่วมกันบุกรุกอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นและร่วมกันกระทำการโดยไม่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายโดยพิพากษาจำคุกนายสุเทพเทือกสุบรรณเป็นเวลา ห้า ปีจำคุกนายชุมพลจุนใสเป็นเวลา เก้า ปี สอง สี่ เดือนจำคุกนายพุทธิพงศ์ปุณกันเป็นเวลา เจ็ด ปีจำคุกนายณัฐพลทีปสุวรรณ หก ปี หนึ่ง หก เดือนจำคุกนายอิระสมชัย เจ็ด ปี หนึ่ง หก เดือนจำคุกนายถาวรเสนเนียม ห้า ปีจำคุกนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรือพุทธอิสระ สี่ ปี แปด เดือนและจำคุกเรือตรีแซมดินเลิศบุตร สี่ ปี หนึ่ง หก เดือนรวมทั้งสิ้น แปด คน จำเลยที่เหลือศาลเห็นว่าเป็นเพียงผู้ร่วมชุมนุมหรือบางคนเป็นแกนนำแต่กระทำความผิดน้อยกว่าบุคคลอื่นและไม่เคยปรากฏพฤติการรุนแรงและไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อนควรให้โอกาสปรับตัวเป็นคนดีจึงให้รอการลงโทษสองปีให้เพิกถอนสิทธิทางการเมืองนายชุมพลจุนใสสสพรรคประชาธิปัตย์นายอิสระสมชัยสสพรรคประชาธิปัตย์และนายณัฐพลทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรือพุทธอิสระเรือตรีแซมดินเลิศบุตรนายสำราญรอดเพชรและนางทยาทีปสุวรรณคนละห้าปีต่อมาอัยการโจทก์และจำเลยยื่นอุทธรณ์โดยในวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนายสุเทพพร้อมแกนนำกปปส.ทยอยเดินทางมาศาลโดยมีมวลมามอบดอกไม้ให้กำลังใจจำนวนหนึ่งภายหลังคำพิพากษานายสวัสดิ์เจริญผลทนายความของสุเทพเทือกสุบรรณเผยว่าวันนี้ศาลอุทธรณ์อ่านคำพิพากษามีรายละเอียดค่อนข้างมากแต่เท่าที่จดมาทันคือศาลอุทธรณ์ยกฟ้องในข้อหากบฏเละก่อการร้ายพิพากษาลดโทษจำคุกนายสุเทพกับพวกที่เดิมโดนตั้งแต่ สี่ถึงเก้า ปีกว่าก็ลดกันมาเหลือคนละ หนึ่ง ปีถึง หนึ่ง ปีเศษแบบนายสุเทพกับนายถาวรเสนเนียมเหลือคนละ หนึ่ง ปีแต่ไม่รอลงอาญา เหตุผลที่ศาลอุทธรณ์ลดโทษเนื่องจากมองว่าเป็นการกระทำกรรมเดียวเหตุต่อเนื่องกันต่างจากศาลชั้นต้นที่มองเป็นการกระทำหลายกรรมโทษเลยสูงโดยที่พิพากษาจำคุกไม่รอลงอาญาทั้งหมด สิบสี่ คนส่วนรายอื่นก็มีพิพากษาแก้ยกฟ้องและมีเพิ่มโทษจำเลยที่ไม่รอลงอาญาขณะนี้อยู่ระหว่างยื่นประกันในชั้นฎีกาซึ่งคาดว่าศาลจะมีคำสั่งได้ในวันนี้เลยเรื่องจากศาลชั้นต้นสามารถสั่งเองได้แต่ขึ้นอยู่กับดุลพินิจว่าจะส่งศาลฎีกาหรือไม่หลักทรัพย์เดิมเราเตรียมไว้พร้อมแล้วผู้สื่อข่าวรายงานว่าการอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ในวันนี้ศาลไม่ได้ให้สื่อมวลชนเข้าฟังการอ่านในช่วงเช้านี้เนื่องจากมีบุคคลจำนวนมากโดยจะมีการแจ้งผลคำพิพากษาให้ทราบภายหลังกระบวนการอ่านคำพิพากษาเสร็จสิ้น